'Cause of me, I brought on the ice age. Never thought that I'd become a slave. Once I'm free from Scar's control, I'll freeze his ass. Kong throw and smash. Kong throw and smash. Oh, you can't shine your bad control. But deep inside, my soul is good. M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 y soul is good.
อ่ะเอาเป็นว่าเริ่มใหม่นะฮะ ก็ไอที่เมาส์มอยในไลฟ์เนี่ย ก็ มันก็เมาส์แหละแต่ว่า คือมันได้นิดเดียวนะครับก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะฮะ เพราะว่า อ่ะเริ่มใหม่หมดก็คือ เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือสัปดาห์นี้เนาะเสาร์อาทิตย์ในตอนนี้เนี่ยวันนี้เลยนะฮะ จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายที่ เราจะ ว่างเนาะก็คือว่างแบบ ว่างเล่นเกมอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะฮะ แล้วก็ว่างทำคลิป บาบาบานะฮะ วันอื่นก็ว่างแหละแต่ว่าว่างเฉพาะตอนเย็น เสาร์อาทิตย์หน้าก็ว่างได้นะแต่ว่าว่างตอนเย็น เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน ระดับประถมศึกษาประถม ก็เอาพูดง่ายๆนะป.6 นะฮะเทอม2แล้ว และ ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย เราจะต้องติวเนาะแต่ว่าจะติวแค่คาบเช้าในวันปกติก็คือจันทร์ถึงศุกร์จะติวแค่คาบเช้าคาบแรก แต่วันเสาร์อาทิตย์ทั้งวัน ติวทั้งวัน เราก็อาจจะ ปล่อยช่องสักช่วงนี้จนถึงขึ้นม.1 ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็เข้ามาบ้างแหละเพราะว่า ถึงมันจะเงียบแต่ว่าเราก็แวะมาดูอยู่ตลอดนะฮะ ก็ อย่าเพิ่ง unfollow เนาะ อย่าเพิ่ง unfollow กัน ก็อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งจากไปไหนนะฮะ เราก็ยังทำคลิปอยู่แต่ว่าอาจจะ น้อยลงนะฮะช่วงนี้ ก็ขออภัยทุกท่านจริงๆนะฮะ โอเค สำหรับเรื่องที่จะเมาส์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมาส์ในไลฟ์คงไม่ได้แล้ว เพราะว่าอย่างที่เห็นมันได้แค่3 นาทีแล้วมันก็ปิดไปเลยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังถึงตอนนี้ครับ โอเค เดี๋ยวจะมีคลิป Jurassic World The Game นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ถ่ายไหมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก่อนจะจบคลิปนะฮะ ก็คือเราลืมบอกไปนะว่าที่เราได้ติวเสาร์อาทิตย์เนี่ย คือครูจัดแบ่งกลุ่มให้เนาะก็คือ PONET รอบแรกนั่นเอง ก็รอบแรกเนี่ย เราไอ้นี่เนาะเราทำเป็นอะไรวะ เราทำข้อสอบอะแล้วเราได้คะแนนนะ อันดับที่1ถึง100เนาะก็เราอยู่ในนั้นนะฮะ ได้กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองเนี่ยจะได้ติวเสาร์อาทิตย์แต่หรือเปล่านะ หรือไม่ก็เฉพาะกลุ่มหนึ่งนะฮะแต่ว่ากลุ่มอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม7จะได้เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะได้ติวนะ โอเค ก็มีมาเพิ่มเติมประมาณนี้ครับ